สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับช่อง Grace Maneerat กันอีกแล้วนะคะคือช่วงนี้เราได้รับคำชมมาบ่อยมากว่าเอ้ยดูออร่ามากขึ้น ดูสวยขึ้น วันนี้เป็นวันที่เกรซอยู่ห้องทั้งวันนะคะ ก็เลยคิดว่าเหมาะมากกับการที่เรามาทำ self care video ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเราเชื่อว่าเป็นคลิปหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนสามารถไปทำตามได้นะคะ เป็น trick ที่แบบเออมันไม่ต้องแบบใช้งบเยอะอะเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจะมาแชร์ trick ทุกอย่าง ไม่มีสิ่งที่เกรซกักเอาไว้เลย ระวังโดนป้ายยาเพราะมาแน่ เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะต้องสระผมพอดีหลังจากที่หมักหมมน้องมาแบบ สามสี่ วัน ก็รู้สึกว่ามันได้ที่แล้วนะคะ สงสารคนรอบข้างแล้ว คือก่อนอันเนี้ยเกรซเป็นคนที่แบบผมแห้งผมกรอบมากๆทุกครั้งที่ไปซาลอนอะจะโดนขายคอร์สแบบทรีเมนต์ตลอดแต่ว่ารู้สึกว่าเริ่มไม่มีเวลาที่จะไปซาลอนแล้วนะคะ ก็เลยมาทำเองที่บ้าน ก่อนที่เกรซจะสระผมเกรซจะทำการทรีทเมนต์ผมประมาณ สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าเรามีเวลาว่างแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันง่ายมากทุกคน อย่างแรกจะเป็น hair mask นะคะอันนี้เป็นตัวโปรดของเกรซช่วงนี้เลยเกรซดูรีวิวต่างชาติจากญี่ปุ่นมาแล้วเขาขายตัวนี้กันมาก มันก็จะเป็น texture แบบนี้นะคะ หอมมาก หอม อยากจะให้เขาทำเป็นเทียนหอม หนูจะจุดทั่วห้องเลย hair mask หนึ่งนะคะ แล้วก็ผสมกับ hair oil ตัวนี้เกรซใช้ของ L'Oreal Paris นะคะ คือเกรซเป็นแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ของ oil L'Oreal มากๆนะคะ เนี่ย เกรซซื้อเองมาสองขวดแล้วอะคือน้องคนนี้มันสามารถใช้ก่อนสระผม ก่อนเป่า ก่อนใช้ความร้อนอะไรได้หมดเลย เกรซใส่ hair mask สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เซรั่มอีกประมาณสี่ปั๊ม เราไม่มีสูตรใดๆตายตัวนะคะ เราเอามาจากใจแปลกๆ ประโยคเมื่อกี้ให้ความรู้สึกเหมือนแบบทำสไลม์ตอนเด็กทำในห้องน้ำด้วยถ้วยแบบนี้เลยอย่าย้อนคลิปกลับไปดูนะ บอกแล้วนะ เตือนแล้วนะ เล่นอย่างนี้มันใจชาเกรซเคยไปเห็น threads บนแบบ X อะที่เขาถามว่าแบบ เออ พี่คนเนี้ยเขาใส่แค่tank top เสื้อ plain plain กับกางเกงขาสั้น แล้วก็สะพายกระเป๋า แล้วทำไมถึงแบบดูดีจังเลย ดูแบบ elegant ดู old money มากๆ มันเป็นโพสต์จากนานมากแล้ว แต่ว่าทุกคนก็มานั่ง analyze ว่าแบบเออทำไมถึงเขาดูดีจังเลยอะซึ่งเกรซว่า point หลักๆอะมันหนึ่งเสื้อผ้าสองกระเป๋า แต่ว่า สาม คือผม คือสามารถแต่งหน้า plain แค่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าผมสวยสลวยอะเงาหอมอะโอ้ you are princess ค่ะ คือถ้าให้เกรซเลือกระหว่างแต่งหน้ากับทำผมเกรซเลือกทำผมเพราะหน้าเราสวยอยู่แล้ว เออ มั่นมั่นนะ And we use this hair clip แล้วก็มัดให้มันเป็น bun ทิ้งไว้สิบนาที ล้างผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงแชมพูกันนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเกรซ่ามีแชมพูหลายตัวนิดนึง อันนี้จะเป็นสำหรับช่วงที่เป็นรังแคแล้วอันนี้ก็คือแบบ normal state ก็จะทำให้ผมนุ่มมากตัวเนี้ยจริงๆซูบากิอ่ะมันมีหลายสูตรนะแบบสูตรสีแดง สูตรสีเหลืองมั้ง แต่ว่าแล้วว่าอันเนี้ยมันแบบ moisturizing ที่สุดนะคะ ส่วนอันเนี้ยคือใครที่เป็นรังแคอยากให้ลองมันดีมาก ปกติแล้วอ่ะเกรซได้เป็นรังแคแต่ตอนนั้นอ่ะเหมือนไปทำเคมีแรงๆมั้งแล้วหนังศีรษะมันแบบมันรับไม่ไหวมันก็เลยเหมือนเป็นสะเก็ดสะเก็ดแล้วก็เป็นรังแคด้วยเพราะผมมันด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้เลิศมาก เออ มันเป็นแชมพูรักษารังแคที่รู้สึกมันไม่แห้ง ส่วนใหญ่แชมพูรักษารังแคมันจะแห้ง แต่วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ เป็นอุปสรรคเนาะ เวลาสระผมอะเราจะเน้นที่หนังศีรษะนะคะ เราจะไม่แบบว่าชโลมทั้งหัวขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วน้ำมันอะมันจะอยู่ตรงโคน แล้วเวลาเราล้างออกอะมันก็จะไหลเห็นไหมไหลไปตามเส้นผมแล้วมันก็จะหลุดออกไปจะสระผมทั้งหมดสองรอบนะคะทุกคนเพื่อให้สิ่งสกปรกนั้นหลุดออกไป เดี๋ยวเราจะมาทำการมาร์กผมกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ conditioner อ่ะมันเป็นเหมือนแบบเลเวลแรกของการมาร์กผม เราจะใช้ทรีทเมนต์เลยนะคะ เกรซจะใช้ สอง ตัวนี้คู่กัน อันนี้จะเป็นของนิกาโอะแบรนด์ไทยนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นของแบรนด์เกาหลี ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น Holy Grail ของแบบชาวเกาหลีหลายๆท่านเลยนะคะ เกรซแบบอ่านรีวิวมาแล้วก็พี่เบบี้จิงโกะแนะนำมานะคะ เกรซก็เลยแบบสักหน่อยซิแล้วมันก็ดีจริงๆ เราผสมกับนิกาโอะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบโอ้ย the best of the best แล้ว ใครที่แบบผมเสียมากๆ อยากให้ลองตัวนี้ด้วย ตัวนี้คือจะมาร์กนานแค่ไหนก็ได้นะ แบบ ห้า นาที สิบ นาทียิ่งนานยิ่งดีอะ หอมมาก ระหว่างเรามาผมเดี๋ยวเราจะมาสครับผิวกัน เป็นสครับตัวโปรดของ Grace ตอนนี้นะคะ เป็น Coffee Scrub ของพี่บีม มันเนื้อดีมากทุกคน เวลาเลือกสครับนะคะ ให้เลือกที่มันเนื้อละเอียดละเอียด ถ้าเลือกเม็ดหนาเกินไปมันอาจจะบาดผิวได้นะคะ แล้วผิวเราอะมันแบบมัน sensitive นะทุกคน พยายามสครับไม่เกินแบบอาทิตย์ละสองสามรอบ เพราะที่สำคัญคือมันหอมมาก เหมือนเราเป็นขนมอะให้เน้นๆบริเวณศอกนะคะ ที่มันสามารถดำหรือว่าคล้ำง่าย วันไหนที่สครับผิวนะคะ เราจะพยายามไม่แบบโกนขนหรือว่าใช้สบู่อาบน้ำที่มันแรงมาก เราจะเน้นการใช้ body oil นะคะ ตัวนี้แบบถูแล้วดีมาก หอมแบบหอมติดตัว แล้วราคาถูกมาก บางทีซื้อมาแบบหนึ่งแถมหนึ่งสบู่แครอท I love โทนเนอร์แผ่นมันจะช่วยลดอุณหภูมิของหน้านะคะ เวลาเราแต่งหน้ามันติดทนมากขึ้น ผิวมันก็จะเย็นอะไรเงี้ย เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย ลิปกันแดดตัวใหม่ของอิงกุ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนียวมากเท่าสูตรเดิม มีสีด้วย สีสวยธรรมชาติ ทิ้งไว้ห้านาที โทนเนอร์ที่เหลือเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาเช็ดข้อศอกก่อนได้ แผ่นโทนเนอร์มันจะมีความแบบหยาบๆนิดนึง เอาไว้สครับเล็กๆน้อยๆในบริเวณที่มันคล้ำง่าย อย่าลืมขาด้วยใช้ให้มันครบแต่เกรซจะมาสอนวิธีในการลงผิวยังไงให้มัน glass skin นะคะ ช่วงเนี้ยเกรซจะแบบทารองพื้นน้อยมาก หรือว่าบางวันก็คือไม่ทาเลยนะคะ ลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตา ที่เหลือเป็นแบบ my face my real skin นะคะ ซึ่งความสำคัญมันอยู่ที่การลงผิว เกรซจะเน้นอะไรที่มันชุ่มชื้นชุ่มชื้นอย่างโทนเนอร์ก่อนใช่ไหมแล้วก็เราก็ตามด้วยแบบเนื้อเซรั่มเซรั่มซึ่งอันนี้เป็นของ Glad to Glow นะคะ อันนี้ก็ดีม มากๆเหมือนกันเป็น niacinamide เนื้อแบบบางเบาสุดๆ โตขึ้นมาทำให้รู้ว่าเราไม่ต้องลงสกินแคร์อะไรที่มันเยอะแยะมากก็ได้ ลงแค่ตัวที่มันแบบ simple simple ที่ผิวมันต้องการจริงๆอะแล้วก็เน้นความชุ่มชื้น อันนี้สำคัญสุดๆ อืมก็จะให้ผิวแบบ glowy glowy ตามด้วย moisturizer นะคะ niacinamide มันจะช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของผิวอะควรจะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งที่มีในสกินแคร์ของเรา อันนี้มันจะเป็นเนื้อแบบเจลๆ เกรซจะไม่ชอบใช้อะไรที่มันหนักๆตอนเช้า เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางของเรามันมีคราบถ้าอยากได้ความรู้สึกที่แบบผิวมันเบาๆให้ลงสกินแคร์ที่เป็นเนื้อเจลหมดเลย อันนี้จะเป็นครีมกันแดดเนื้อเจลช่วงนี้คือเกรซแบบใช้ทุกวันเลยเนี่ยทุกคนเนื้อมันบางมาก แล้วก็แบบว่าให้สารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกพยายามมองหากันแดดที่มันมี พี เอ บวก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 นะคะทุกคน กันแดดแบบสูงสุด ไปไปเป่าผมก่อน
ฟังนะ ใครไม่มีงบซื้อไดสันอะ แบรนด์นี้ทดแทนได้
เฮ้ย เป่าผมแห้งใน ห้า นาที สิบ นาทีเป็นไปได้นะคะ
เร่ง speed ด้วยพัดลม
First I was afraid I was petrified. Full hair care ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ผมนุ่มมาก นี่เงาหุ้ย After one and a half hour in the shower เห็นไหมว่าแบบผู้หญิงมัน high maintenance แค่ไหนอะเกรซลืมพูดถึงเรื่องงานผิวไปนะคะ ซึ่งเกรซเพิ่งลงโลชั่น step ทุกอย่างของเกรซเสร็จ เห็นไหมว่าแบบผิวมันมีความแบบเงาเงาอะก็มันมีเทคนิคค่ะคุณพี่ เนื่องจากเรา scrub ผิวมาก่อนอันนี้ใช่ไหมผิวมันอาจจะค่อนข้างแบบ sensitive นิดนึง ตัวหนึ่งที่เกรซจะใช้ก็คือ CeraVe นะคะเหมาะกับ sensitive skin ใครผิวระคายเคืองง่ายๆ ทาตัวนั้นก่อน ต่อด้วยครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide นะคะ ซึ่งเกรซจะใช้อยู่ สอง ตัว จะมีของ Vaseline ตัวนี้นะคะ แล้วก็ของ Nivea เกรซจะใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบมีกันแดดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้แบบประหยัดเวลาตอนเช้า มีคนถามเรื่องลิปแน่นอนเกรซใช้อิงกุตัวนี้นะคะ เป็นสี nude pink ทาเป็น base ให้มันแบบมีความ gloss gloss ก่อน แล้วก็มี เอส พี เอฟ กันแดดด้วย เคล็ดลับคือสองตัวนี้ลิปของดินโตนะดีมากสองสีนี้เพิ่มความสีชัดสีนัว blend ด้วยกันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วมันหอมอะให้มันเหลือเลยๆขอบปากนิดนึงจะเพิ่มความอวบอิ่มนะคะ แล้วก็สีนี้ตรงกลางจบเห็นไหมคลิปนี้แบบบอกหมดจริงๆ แบบไม่มีกัก we don't gatekeep anything here โอเค เดินออกจากเฟรมประมาณร้อยรอบแหละ
ที่นี่มาแต่งหน้ากันค่ะ
ถ้าทุกคนติดตามช่องเกรซมานานจะรู้ว่าพัฒนาการในการแต่งหน้าของเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากๆ ส่วนคลิปนี้เราคิดว่าเราอยากจะได้ลุคที่มัน light light เหมาะกับวันสบายๆ เน้นที่การลงงานผิวนะคะ วันนี้เราจะไม่ลงรองพื้นเลย no foundation look นะคะ คือเกรซจะเป็นคนที่มีผิวที่มี undertone เหลือง เพราะฉะนั้นเราอยากจะใช้ tone up ที่มันเพิ่มความ cool tone ในตัวเองนะคะ เราสามารถเสกได้ด้วย tone up อันนี้จะเป็น tone up สีม่วงจริงๆแล้วว่า tone up มันมีหลายสี มีสีเขียวที่ช่วยเรื่องแบบกลบความแดงของผิว สีฟ้าก็จะทำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็สีม่วงอาจจะแบบเหมาะสำหรับคนที่ผิวเหลืองโดยเฉพาะอย่างเกรซนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์จีน แต่เกรซว่าแบบแบรนด์ไทยแบรนด์เกาหลีก็ทำได้ดีเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาเพราะว่าใช้ไม่หมดสักทีเนี่ยแล้วทุกคนจะเห็นทันทีว่าผิวมัน bright ขึ้นแบบไม่ ท้องร้องแบบไม่วอกไม่ปลอม เห็นป่ะผิวมันก็จะ bright ขึ้นอย่างธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องแบบใช้รองพื้นที่มันสว่างกับผิวมากสำหรับวันไหนที่แบบไม่อยากจะใช้รองพื้น อย่าลืมทาคอนะคะ วันไหนที่เกรซแบบโชว์งานผิวมากๆแล้วอยากจะได้ความ bright อยากได้ความขึ้นกล้องอะใช้ tone up จริงๆมันเป็น tone up ที่ใช้สำหรับหน้า แต่ว่าเราเอามา adapt ใช้กับตัวได้เหมือนกัน อันนี้เป็นกลิ่นลิ้นจี่ด้วยมันหอมมาก คือเกรซไม่ชอบ tone up ที่มันแบบขาววอกขาวแบบสองสามระดับเพราะมันจะดูโป๊ะมากอันนี้มันเป็น tone up ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบขาวเกินเบอร์ไปมันขาวธรรมชาติอะดูดิ นี่นะคะ เห็นไหมว่ามันแบบกระจ่างใสขึ้นนิดนึงเกรซชอบความที่มันแบบซึมง่ายอะมันไม่ติดเบาะตอนเราไปขึ้นรถใครมันจะไม่เป็นปัญหา ตอนนี้ใต้ตาคือไม่ไหวแล้ว เราขอโกงนิดนึง ใช้คอนซีลเลอร์นะคะเกรซใช้ของ Hourglass สี Cedar อันนี้ก็คือขึ้นหิ้งเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีมากๆ คุ้มกับการลงทุน จุดๆนิดเดียวพอปุ๊บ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 คือบางคนอาจจะใช้วิธีการ tap tap เอาด้วยนิ้วนะคะ จริงๆแบบนี้มันดีเพราะว่าอุณหภูมิของนิ้วเรามันจะทำให้คอนซีลเลอร์มันแนบมากขึ้นเมื่อเทียบกับแปรง แต่ว่าเล็บเรายาวเราก็เลยบางทีใช้แปรงเหมือนกัน อันนี้เป็นแปรงของฟิลิมิลีนะคะ ง่ายมากเหมือนกัน มือไม่เปื้อนด้วยเรารู้สึกว่าความหนามันกำลังพอดีอะไม่เป็นเส้นๆของรองพื้นเนี่ยแน่ bright ขึ้นเลยจะมาลงครีม blush กันนะคะอุ้ยเนื้อดีเหมือนกันเนี่ย หอมผ่านค่อยๆ tap ลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยสีน่ารักเนี่ย ถ้าให้เลือกระหว่างครีม blush กับ blush แบบฝุ่นนะเลือกแบบครีม blush นะ เพราะว่ามันติดทนกว่าเยอะมากๆ ซึ่งเราจะแต้มบริเวณโหนกนะคะ โหนกของเราก็คือบริเวณนี้ยาวไปถึงหางตา แล้วเราก็จะพาดมาด้วยตรง nose bridge เพื่อความน่ารัก คือมันจะเป็นความไล่สีอย่างนี้ เราจะเน้นสีตรงบริเวณ หนึ่ง สอง สาม แล้วที่เหลือมันก็จะเป็น feel นัวนัวๆเกลี่ยๆปลายจมูกด้วยนิดนึง คือ blush ครีมตรงนี้เราสามารถลงหนักๆไปได้เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราลงแป้งมันก็จะอ่อนเองแล้วยังไงเราก็ต้องลง blush แบบฝุ่นอยู่แล้วนะคะ เพื่อปิดท้าย อันนี้ก็น่าจะแดงไปแต่ไม่เป็นไร เนื่องจาก personal color ของเราเป็น dark autumn นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้สีอะไรที่มันแบบออกโทนส้มออกโทนเข้มๆนิดนึง ต่อไปจะเป็นแป้งม่วง โอ้ยตัวนี้แบบ love มากใช้จนจะเป็นหลุมอยู่แล้ว รู้สึกว่าเวลาลงพับมันอาจจะหนาเกินไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้แปรงนะคะ อันนี้เป็นแปรงแบบทา blush เราก็เน้นบริเวณตรงนี้ เราเน้นบริเวณใต้ตาเพื่อความสว่างนะคะ เห็นไหมว่าความแตกต่างมันจึ้งมันปึ้ง เวลาลงแปรงมันจะทำให้แป้งของเรามันบางมากขึ้น เราจะไม่ลงแป้งทั้งหน้านะคะ วันนี้เพราะรู้สึกว่าอยากได้ลุคสบายๆเกรซไปเจอ palette นี้เป็น palette eyeshadow ไม่ใช่ eyeshadow คืออะไร shading ของ Flower Knows สวยมาก เราจะมา shading ไรดั้งกันนะคะ เริ่มจากสีอ่อนก่อน คือบางคนอยากได้จมูกแบบจึ้งๆใช่ไหม ก็จะลงแบบสีเข้มไปเลย แต่ว่าพอลงสีเข้มไปเลยเนี่ย มันจะทำให้ดูโดดอะดูไม่เนียนอะเราลงอ่อนก่อน โดยจะเน้นที่ nose bridge นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาให้เป็นแท่งเลย ไม่เป็นไร สีอ่อนมันไม่ไม่ชัดขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เน้นตรงปลายนะคะ ลืมบอกไปว่าเราใช้แปรงหัวตัดแบบนี้ แล้วมันจะทำให้การลง contour จมูกอะง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็ใช้สีเข้มตรงนี้เพื่อที่จะ emphasize ตรงปลายจมูกนะคะ จมูกของเราก็จะดูโด่งแล้วก็ดูเล็ก โอ้ ว้าว
นี่คือสีที่เกรซจะต้องใช้ จะเป็นโทนแบบน้ำตาลแดงๆ ทองทอง
สีเหมือนเดือนตุลาคมอะฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเราไม่มี
มีใครเป็นเหมือนเกรซไหมที่เปลือกตามันจะมัน แล้วเวลาเราลงอายแชโดว์อะ
มันจะหลุดง่ายมาก
สิ่งที่เราควรจะทำก่อนนะคะ ก็คือการทาแป้งบริเวณเปลือกตาก่อน แล้วอายแชโดว์ของเรามันก็จะติดทนมาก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 อายแชโดว์ของเราในวันนี้ค่ะ สวยมาก ใครที่ชอบอายแชโดว์ palette ที่ pigment มันฉ่ำๆติดทน ซื้อแบรนด์จีน ถ้าอยากได้แบบ soft ๆหน่อย ให้ซื้อแบรนด์เกาหลีนะคะ อันนี้คือ pigment มันมันแน่นอะคือต้องระวังมือมากๆ เพราะว่ามันอาจจะเข้มเกินไป อันนี้ก็ใช้โทนน้ำตาลแดงๆก่อนนะคะ เห็นไหมมันแบบมันชัดมากอะแล้วก็ไล่ๆมาบริเวณใต้ตานิดเดียว แต่ไม่ต้องใต้ถึงขนาดนี้นะ ใต้แค่นิดเดียว แค่ปลายปลายตาเพื่อที่จะทำให้ตาของเรามันโตมากขึ้นขอเปลี่ยน palette นิดนึง อันนี้จะเป็นโทนส้มๆมาแหละจึ๊บอ่อนๆพอ ใต้ตา แล้วก็ปลายปลายตา จริงๆ การที่เราแต่งหน้าที่มันทำให้ดูเหมือนว่าแต่งหน้าน้อยอะไม่ใช่เพราะว่าเราลงอายแชโดว์เบาหรืออะไรนะ ถ้าสมมติว่าเราลงแก้มหนักลงอายแชโดว์แบบเบาๆได้ ถ้าลงแก้มเบาๆ ไม่ได้เยอะมาก pigment ไม่ได้ชัดมาก สามารถลงตาชัดได้เลย มันต้องแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามันชัดทั้งคู่มันจะดูแบบไม่ balance กันอะเข้าใจไหมอย่างอันนี้เรากำลังไล่สีเปลือกตาอยู่นะคะ จากเข้มไปอ่อนอย่างนี้ เพิ่มสีที่ใต้ตานิดนึง การลงอายแชโดว์ของเกรซนะคะ คือจะทำยังไงก็ได้ให้ตาเราดูโตมากขึ้น เห็นไหมว่าเกรซลงสีเข้มแดงๆเนี่ยแค่ขอบขอบตาเท่านั้น บริเวณอื่นคือไม่ได้ลงเลย แล้วก็ลากเป็นอายไลเนอร์ wing eyeliner กลับมาใช้ palette เดิมนะคะโทนน้ำตาลนี้เอาไว้ทำ dolly eye dolly eye ของเรามันไม่ใช่ตรงนี้นะคะทุกคนมันอันนั้นคือ eye bag มันจะคือเป็นแค่แบบเนื้อของเราตรงนี้ที่ทำให้มันดูน่ารักมากขึ้น แล้วก็ทำให้ดูเด็กมากขึ้น dolly eye แบบ it's a must อะนิดเดียวพออะวาดเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ ให้มันเนียนๆเห็นถึงความแตกต่างไหม I know มีหลักการสุดๆ คือถ้าเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ธรรมชาติ เกลี่ยๆน้องหน่อย ใครที่มือใหม่มากๆเรื่องอายไลเนอร์ลองใช้แปรงหัวตัดแบบนี้ จิ้มอายแชโดว์ที่สีเข้มที่สุด แล้ววาด wing liner อันนี้เป็นวิธีการวาดอายไลเนอร์ที่ง่ายมากๆ ลากๆมาล่างตานิดนึงให้มันเชื่อมกัน ตอนนี้มันอาจจะยังดูแบบไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะว่าเราต้องปัดมาสคาร่าก่อน สิ่งหนึ่งที่เราทำตลอดนะคะ ก็คือการกันคิ้วแล้วก็ย้อมคิ้วให้มันเป็นสีน้ำตาล เพราะรู้สึกว่าเราอะไม่เหมาะกับคิ้วที่เป็นโทนเข้มมากขนาดนั้น เนื่องจากมันจะทำให้เมคอัพมันดูไม่ soft ใครที่รู้สึกว่ากลัวการย้อมคิ้วให้มาใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นออกน้ำตาลเหลืองๆนิดนึง แต่จริงๆแล้วเราเหมาะกับสีที่มันเป็น ash มากกว่านี้ แต่ไม่มีหมดเราปัดนิดหน่อยเพราะว่าเราย้อมคิ้วไว้แล้ว ถ้าเรากันคิ้วสวยอยู่แล้วอะการเขียนคิ้วจะเป็นสิ่งที่ง่ายมากเพราะว่าเราวาดแค่ปลายเอาให้มันเป็นเส้นยาวขึ้นนิดนึง แล้วเราก็ใช้แปรงปัดอีกทีหนึ่งเพิ่มความฟุ้งเพิ่มความเนียน อย่างนี้คิ้วก็จะสวยเลย จะรู้ได้ไงว่าเราเขียนไม่ยาวเกินไป เราจะวัดจากจมูกนะคะ แล้วก็ปลายตา ถ้าอย่างเงี้ยคือกำลังโอเค ถ้ายาวไปกว่านี้จะเริ่มไม่ใช่แล้วที่หนีบขนตาที่มันดีจริงๆอ่ะมันจะต้องหนีบแค่ครั้งเดียวแล้วมันขึ้นเลยมันตั้งเลย ถ้าเราต้องใช้ความพยายามในการแบบใช้แรงอ่ะแล้วขนตาเราหลุดอ่ะอันนั้นไม่เลิศลงทุนกับ eyelash curler นิดนึง เวลาเราหนีบขนตาเราจะเริ่มที่โคนก่อนหนีบแล้วค่อยๆแบบ ปล่อยเป็น C curl เป้าหมายของเราคือทำให้ขนตาเป็น C curl นะคะ เราต้อง spend time นิดนึงกับการดัดขนตา เพราะว่าถ้าดัดสวยปัดยังไงก็สวย บางคนอาจจะไม่เหมาะกับการปัดขนตาล่าง แต่ว่าเราอะถ้าไม่มีขนตาล่างอะตามันจะดูไม่จึ้งไม่โตพอ คือกว่าเราจะสามารถทำให้ขนตาล่างเราโตได้ขนาดนี้ คือเราบำรุงแล้วบำรุงอีกนะคะ สิ่งที่จะช่วยมากคือหนึ่งเคล็ดลับเลยนะ ไม่เคยบอกใครนะ castor oil เราจำชื่อภาษาไทยของมันไม่ได้ แต่มันดีมาก ในแอปส้มมันจะขายเป็นแบบขวดใหญ่ๆนิดนึง แล้วเราเอามาทาบริเวณตา อย่าให้เข้าตาแสบมาก ทาบริเวณขนตาอย่างเงี้ยทุกวัน ขนตายาวแน่นอน อย่างที่สองคือ Vaseline Vaseline โอ จี อ่ะ ใช้ควบคู่กับ castor oil คือ the best แต่เรารู้สึกว่าเพราะว่ามันแบบมันแอบใช้ยากนิดนึง เรามีของอันนี้เป็นของ Glad to Glow นะคะจะโชว์ให้ดู ตอนนี้เราเพิ่งได้ลองใช้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ง่ายอ่ะทุกคน มันเป็นหัวให้แบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเราก็แค่ปัดจุ๊บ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 อันนี้คือมาสคาร่าสีน้ำตาลกันตายของเกใช้คู่กับแหนบนะคะ เริ่มจากโคนก่อน แล้วก็ค่อยมาหนีบขนตาทีละเส้น คือเวลาปัดเสร็จเราต้องหนีบเลยทุกคนอย่าเพิ่งคุยกับเกสไม่มีใครคุยกับเกสค่ะ มันเป็นสิ่งที่ใช้เวลาและการฝึกฝนนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอทำได้แล้วมันจะได้ขนตาที่จึ้งแบบนี้เลย I know ขนตาล่างปึ๊บ ว้าวว้าวว้าวปึ้งปึ้งปึ้งหลายคนอาจจะไม่ชอบซื้อ blush ที่มันเป็นสีอ่อนแบบนี้เพราะกลัวว่ามันไม่ชัดใช่ไหมอยากจะให้เปลี่ยนใจสีอ่อนแบบนี้จะทำให้แก้มคุณละมุนมาก คือเราลงแบบเนี้ยไม่ได้แบบอยากจะได้สี แต่เราอยากจะได้ความเบลอของผิวอะพี่เกรซคะตอนนี้คือหน้า matte มากจะเอาความ glass skin มาจากไหนไฮไลท์ค่ะคุณลูก อันนี้จะเป็น blush สี Paradise Lost นะคะ จะเห็นว่าไม่ใช่สีขาวแบบขาวจั๊วมันจะมีความเป็นครีมครีมนัวๆเราจะลงที่ปลายจมูกแล้วก็ตรงสันนิดนึงเพิ่มความ fairy แล้วก็ตรงโหนกแก้ม ถ้าอยากเพิ่มความจึ้งให้ลง glitter ที่หัวตา แล้วเราใช้นิ้วเสมอนะคะ ไม่เคยใช้แปรง เราจะมาลง lip liner กันก่อนนะคะ อันนี้เกรซใช้ของโรแมนเหมือนเดิม กลบสีปากไปก่อน แล้วก็ให้มันเลยเลยมานิดนึง เราจะใช้เป็น lip matte อีกแล้ว โทน nude nude อันนี้เป็น lip gloss แบรนด์จีน เขาทำ gloss ดีมากทุกคน เราจะลงบริเวณกลางริมฝีปาก แล้วก็เลยเลยมานิดนึง เพิ่มความอวบอิ่ม แล้วก็ข้างบน ชอบมากช่วงนี้ lip balm เนี่ย ตรงกลาง ดินโตอีกแล้ว ลูกรักมากช่วงนี้ วันยองสุดๆ This is อะไร one two one three เกรซเป็นคนหนึ่งที่ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเกรซนั่งทำงานอยู่กับที่อะเป็นเวลานานๆเราก็ไม่ค่อยขยับตัวไปไหนเราก็เลยทำให้รู้สึกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรามา stretching ทุกคืนก่อนนอน มันดีมากทุกคนอยากจะแบบแนะนำให้เพื่อนๆไปทำซึ่งของเกรซอะเกรซทำแค่ประมาณห้านาทีก่อนนอนอันนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบเมื่อยหลังล่างแบบเกรซมีท่านี้ที่แบบมันโดนจุดมากๆ ตรงนี้แหละสุดยอดทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ นี่เป็นเมนูที่เกรซกินบ่อยมากนะคะ เป็น apples with peanut butter. Apples คือ good source of fiber ส่วนอันนี้คือแหล่งโปรตีนที่ดีเช่นกันนะคะ เรากินหนึ่ง tablespoon เอาละค่ะทุกคนและนั่นจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราหวังเพื่อนๆจะชอบนี่คือครั้งแรกเลยที่เกรซทำคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงในคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้เกรซมาแชร์เคล็ดลับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้ไว้ได้นะคะ หรือว่าจะให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ตามในปีนี้เกรซจะเต็มแน่นอน วันนี้เกรซก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย My lovelies, I love you and don't forget to love yourself.